อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า
นี่ทุกขานิโรธอริยสัจนี้นั่นแล
ควรทำให้แจ้ง ตังโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา ทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
จักขุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิทยาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่เราไม่ได้เคยฟังแล้วในกาลก่อนว่า
ก็ทุกขานิโรธอริย